เดี๋ยวเราจะมาใส่ขาตั้งเครื่องตัดหญ้านะครับ อันนี้มันไม่มีขาตั้งนะครับ ขาตั้งหายไปแล้วนะครับ ดูสิครับ ขาตั้งไม่มีขาตั้งนะครับ ขาตั้งหาย เดี๋ยวเราจะใส่ขาตั้งเลยนะครับ ขาตั้งพร้อมน็อตนะครับ นี่เลยขาตั้งพร้อมน็อตของ 411 นะครับ ตัวนี้ก็ถ้าเกิดว่า ถ้ามันไม่มีขาตั้งเนี่ย เวลาที่เราตั้งเนี่ย ตัวที่เป็นน็อตคาบูตัวนี้มันจะยันกับพื้นนะครับ มันจะทำให้เครื่องเราเสียได้นะครับ ขาตั้งอันนี้อันไม่กี่บาทนะครับ ให้เราซื้อมาใส่นะครับ ถ้าเกิดว่าน็อตตัวนี้มันเสียให้เราใส่น็อตตัวนี้ได้นะครับ สามารถใส่ได้2ที่นะครับ เนี่ยหลักๆแล้วเราจะใส่น็อตนี้นะครับอันนี้รูเดิมของมันนะครับ ของเครื่องนี้คือ ขาตั้งมันหายไปนะครับ เราก็ซื้อขาตั้งมาใส่ อันละประมาณ น็อตพร้อมน็อตนะครับ ประมาณ60กว่าบาทนะครับ มันต้องมีนะครับขาตั้งถ้าไม่มีขาตั้งเนี่ยเวลาที่เราวางเนี่ยตัวนี้มันจะค้ำลงดินนะครับ มันจะทำให้คาบูเราเสียได้ อันละไม่กี่บาทนะครับ เรา ซื้อมาใส่ได้เลยนะครับ นี่เลยนะครับ พอเสร็จแล้วมันก็จะได้ขาตั้งลักษณะแบบนี้นะครับ เครื่องตัดหญ้าเนี่ยถ้าเกิดว่า เราไม่ใส่ขาตั้งเนี่ยเวลาที่เราตั้งลงเนี่ยไอตัวที่เป็นน็อตคาบูตัวนี้มันจะค้ำพื้นไว้นะครับ มันจะทำให้ คาบูเราเสียได้นะครับ เราซื้อขาตั้งมาใส่ได้เลยนะครับอันละไม่กี่ตังค์นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับเพื่อนๆสำหรับการใส่ขาตั้งก็มีประมาณนี้ครับ